สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันกับหนังสือที่มีชื่อเรื่องว่าคุณผู้ช่วยสถาปนิกเล่มสาม เดินทางกันมาจนถึงเกือบเล่มจบแล้วนะคะ มาในเล่มสามก็จะเป็นตอนที่เมื่อจางซือได้ย้ายเข้าไปอยู่กับกู้เซียวอย่างเต็มตัว นอกจากจางซือเนี่ยจะได้ฝึกฝนพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น เลิกเล่นโซเชียลมีเดีย เพราะว่าเขาเริ่มใช้ชีวิตตามแบบของกู้เซียว จางซือก็ยังได้ล่วงรู้ความลับหลายอย่างของกู้เซียว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรู้สึกของกู้เซียวที่มีต่อเขา โดยรวบรวมความรู้สึกเหล่านั้นไว้ในหนังสือสเก็ตภาพที่กู้เซียววางเอาไว้ตรงหัวเตียง หนังสือสเก็ตภาพที่เล่าเรื่องราวชีวิตประจำวันของกู้เซียว สมุดที่ภายหลังจางซือก็ขอมีกับเขาไว้บ้างสักหนึ่งเล่ม เพื่อบันทึกเรื่องราวของตัวเองเช่นกัน หรือว่าจะเป็นความลับที่กู้เซียวผู้เก่งไปซะทุกเรื่อง กลับมีเรื่องดนตรีที่ไม่ชำนาญ ไม่ว่าจะเป็นการจับจังหวะหรือการร้องเพลง เอาเป็นว่าแค่ขึ้นชื่อว่าดนตรี กู้เซียวก็ทำมันไม่ได้ทั้งนั้น เพราะว่าความรักของเขาอาจจะไม่เหมาะสมที่จะเปิดเผย ทั้งสองจึงต้องทำตัวลับๆล่อๆในที่ทำงาน ไม่ว่าจะแอบสบตากันหรือแอบกลับบ้านพร้อมกันในตอนเย็น และไอ้ท่าทางลับๆล่อๆนี่แหละที่ทำให้เถาเฟยเริ่มจับสังเกตทั้งคู่มากขึ้น และเมื่อโดนจับสังเกตมากเข้า จางซือก็เริ่มอยากกินหัวเถาเฟยมากขึ้น นี่ยังไม่นับความหึงหวงที่มักจะปะทุตลอดเวลาที่เห็นกู้เซียวกับเถาเฟยอยู่ด้วยกัน จางซือจึงค่อนข้างไม่ค่อยชอบหน้าเถาเฟยสักเท่าไหร่ จนเมื่อกู้เซียวเนี่ยโพสต์รูปเงาของเขาสองคนที่เดินเล่นด้วยกันในวีแชท แถมยังได้ทำงานออกแบบบ้านหรูหราขนาดใหญ่กับเถาเฟย ความเอาใจใส่ของกู้เซียวบวกกับความสามารถของเถาเฟยตั้งแต่วันแรกที่ทำโครงการ จนถึงวันที่โครงการได้รับอนุมัติจากผู้ว่าจ้าง จึงทำให้จางซือเคารพและลดความหึงหวงลงได้ ที่สำคัญกู้เซียวก็ยอมรับกับเถาเฟยอย่างเต็มปากว่าเขาทั้งสองคนกำลังคบกัน เมื่อเป็นแบบนี้ จางซือจึงเบาใจขึ้นมาก แต่ถ้าเรื่องจะให้ญาติดีกับเถาเฟยเลยนั้น มันคงยากเกินไป เพราะเถาเฟยชอบแกล้งเขาอยู่เรื่อย แม้เส้นทางในการงานของจางซือจะดีขึ้นเรื่อยๆเป็นลำดับ แต่ในเรื่องของความสัมพันธ์นั้น จางซือกลับรู้สึกว่ามันเหมือนกราฟอะไรสักอย่าง ที่มักจะพุ่งขึ้นดิ่ง แล้วก็ลงได้ตลอด เพราะเขากับกู้เซียวมักจะทะเลาะกัน จนเถาเฟยเอ่ยปากว่าสงสัยจะใกล้หมดช่วงโปรโมชั่นสามเดือนแรกที่ว่าซะแล้วถึงได้ทะเลาะกันขนาดนี้ ในตอนแรกจางซือก็กลุ้มใจว่าเขาสองคนจะไปได้ไกลแค่ไหนกันเชียว กู้เซียวอ่ะจะเห็นแต่ข้อผิดพลาดของเขาไหมนะ และจะรู้สึกเสียดายไหมที่ตัดสินใจมาคบกับเขา แต่ในเมื่อจางซือได้ลองมาคิดดู การทะเลาะของพวกเขาเนี่ยไม่เคยมีคำว่าจะเลิกลาอยู่ในนั้น มีแต่คำว่าเข้าใจอีกฝ่ายมากขึ้น เพราะเมื่อได้จับเข่าคุยกัน พวกเขาก็มักจะคุยถึงปัญหาที่เกิดขึ้น และพยายามเดินกันคนละครึ่งทาง กู้เซียวบอกกับจางซือว่าความรักของเขาสองคนอาจจะไม่หวานฉ่ำ แต่มันจะกลายเป็นความผูกพันและความเข้าใจ ซึ่งจางซือก็รู้สึกดี ถ้าความสัมพันธ์ของพวกเขาจะเข้าไปอยู่ในจุดนั้น ทำงานได้ไม่นานก็ถึงคราวจัดทริปประจำทุกสองปีของบริษัทอู่จิ้ง ในครั้งนี้มีมติให้ไปออกทริปที่ประเทศญี่ปุ่น ในทริปนี้ความรักที่หอมหวานของทั้งคู่ มันทำให้ลู่เชียว จับผิดสังเกตได้ และล่วงรู้ว่าทั้งสองเป็นคู่รักกัน ลู่เชียวคนที่คิดน้อยใจในโชคชะตาตัวเองตลอดเวลา เมื่อได้รู้ก็วิเคราะห์ไปมากมาย จนพลานไม่ชอบหน้าจางซือ เพราะไม่เข้าใจว่าทำไมจางซือถึงได้พัฒนารุดหน้าไปกว่าตัวเองมากขนาดนั้น ทั้งๆที่ก็เพิ่งเข้ามาทำงานได้ไม่นาน จนผลสุดท้ายเมื่อหาคำตอบไม่ได้ เขาก็โทษว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นความผิดของจางซือ เพราะจางซืออาจจะให้กู้เซียวช่วยเรื่องพวกนี้เป็นพิเศษ กู้เซียวเมื่อได้ยินถึงความเข้าใจผิดและหลุมดำในใจของลู่เชียว เขาจึงเรียกคุยแล้วบอกว่าเรื่องเหล่านี้เป็นเพราะเขาทั้งหมดอย่าไปโทษจางซือ เป็นเขาที่เริ่มตามจีบจางซือด้วยตัวเอง ถ้าลู่เชียวคิดว่านี่คือปัญหาในที่ทำงาน กู้เซียวก็จะขอลาออกเองเพื่อเป็นความรับผิดชอบ ลู่เชียวเมื่อได้ฟังก็รู้ว่าตัวเองเป็นฝ่ายที่นึกคิดโทษไปเองเพราะอิจฉาจึงค่อนข้างละอายใจ ลู่เชียวจึงตัดสินใจเข้าไปขอโทษจางซือที่เคยพูดไม่ดีใส่ จางซือเองนั้นก็ไม่ได้คิดโกรธลู่เชียวแต่อย่างใด เพราะว่าเขาเข้าใจตามที่กู้เซียวสอนว่าเพราะทั้งเขาและลู่เชียวต่างมีความสามารถอยู่ในระดับเดียวกัน ทำให้ลู่เชียวมองเขาเป็นคู่แข่งได้ง่าย ทางแก้ก็คือตัวจางซือเองต้องอย่าหยุดพัฒนาตัวเอง พัฒนาจนทำให้ลู่เชียวไม่สามารถมองจางซือเป็นคู่แข่งได้อีกต่อไป เพราะไม่สามารถเทียบชั้นได้อีกแล้ว ซึ่งเมื่อคิดย้อนกลับไป จางซือก็พบว่ามันเป็นเรื่องจริง เพราะในตอนแรกเขาก็มองเถาเฟยเป็นเหมือนคู่แข่งเหมือนกัน แล้วในตอนนั้นเขาก็รู้สึกกดดันมาก แต่เมื่อได้เห็นความสามารถ ความไม่ชอบหน้าก็แปลเปลี่ยนเป็นความเคารพ จางซือจึงตั้งใจที่จะพัฒนาตัวเองต่อไป เมื่อกลับมาจากญี่ปุ่น ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับกู้เซียวก็พัฒนาขึ้นไปอีกระดับ จากการที่กลัวมาตลอดในการรวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับกู้เซียวทั้งกายและใจ มาในครั้งนี้จางซือกลับกล้าที่จะเดินผ่านความกลัวนั้น และพร้อมมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับกู้เซียวได้สักที ในความดีใจนั้นมีความเหนื่อยล้าผสมอยู่ เมื่อกู้เซียวตัดสินใจเปิดเผยด้านหื่นกามออกมา เพราะว่าหลังจากที่เขาได้เปิดใจยอมรับกู้เซียวเข้ามาในตัวเองนั้น กู้เซียวก็จับเขาพลิกหน้าพลิกหลังอยู่หลายเดือนกันเลยทีเดียว และแล้วก็ถึงเวลาที่โปรเจกต์ใหญ่เข้ามือจางซืออีกครั้ง ในครั้งนี้เมื่อจางซือได้ดูประวัติผู้ว่าจ้าง ก็ทำให้เห็นว่าเป็นบริษัทที่เจียงไห่ทำงานอยู่ด้วย เขาจึงถือโอกาสนี้พูดคุยกับเจียงไห่หลังจากที่ไม่ได้พูดคุยกันมานาน กลุ่มแชทเพื่อนที่ล้างลากลับมาคลึกคลักกันอีกครั้ง ทุกคนจึงนัดทานข้าว มีเพียงฟู่ซินเท่านั้นที่มาไม่ได้เพราะว่ายังอยู่ต่างประเทศ เมื่อเพื่อนๆพูดถึงเรื่องคนรัก จางซือรีบทักแยกไปบอกฟู่ซินว่าเรื่องเนี้ยมีเพียงฟู่ซินที่รู้ว่าเขาคบกับกู้เซียวอยู่ และเป็นคนเดียวที่รู้ว่าเขา คบกับผู้ชาย เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งบอกใคร ฟูซินบอกว่ารู้แล้วนะ แล้วเขาก็ไม่มีวันบอกใครอย่างแน่นอน ในวันรวมกลุ่ม สู้หยวนหญิงสาวแกร่งบ่นถึงที่ทำงานของตัวเองว่าที่ทำอยู่เนี่ยกำลังตกต่ำลงมาก ถึงขนาดต้องลดเงินเดือนพนักงาน เพราะไม่ค่อยมีงานเข้ามาในบริษัทสักเท่าไหร่ จางซือค่อนข้างแปลกใจ เพราะบริษัทของเขากลับมีงานเข้ามาอย่างไม่ขาดมือ แต่เขาได้เรียนรู้จากกรณีของลู่เชียวแล้ว จางซือจึงเอ่ยแบบถ่อมตัว เพราะไม่อยากสร้างหลุมดำในใจให้กับใครอีก แต่กลับกลายเป็นว่าหัวข้อสนทนากับร้อนแรงขึ้น เมื่อทั้งหมดเอ่ยถึงเพื่อนคนหนึ่งที่ไม่เก่งและโดดเด่นสักเท่าไหร่ แต่ในตอนนี้กลับได้ดิบได้ดีได้ทำงานในบริษัทชื่อดังในอังกฤษ จางซือรีบเอ่ยปลอบสู้หยวนคำพูดของจางซือทำให้ทั้งโต๊ะต่างพร้อมใจกันบอกว่าเด็กน้อยอย่างจางซือได้เปลี่ยนไปแล้ว เพราะนอกจากจะไม่ร่วมวงนินทาเพื่อนอย่างที่เคยเป็น ยังรู้จักมองโลกที่โตขึ้น จางซือจึงได้แต่ขอบคุณกู้เซียวในใจ เพราะทั้งหมดก็เป็นเพราะกู้เซียวนั่นแหละที่สอนเขา แล้วก็เป็นเพราะว่ากู้เซียวนั่นแหละที่ไม่ชอบการนินทาของผู้อื่น เขาเลยลดนิสัยนี้ลงไปได้ในวันนี้เองที่นัดเจอกัน ที่เหลินเมิง พาแฟนหนุ่มป้ายลุยมาเจอเพื่อนทุกคน จุดประสงค์ที่เธอพาแฟนหนุ่มมาเจอ เพราะเธอเองก็เริ่มไม่แน่ใจว่าป้ายลุยคิดยังไงกับเธอกันแน่ ทั้งๆที่เป็นแฟนที่แสนดีเอาใจใส่ แต่ทำไมเธอถึงรู้สึกว่าทุกการกระทำที่ป้ายลุยทำมันคือการแสดง และมันก็คือหน้าที่เท่านั้น เพราะแม้จะสัมผัสตัวกันเล็กน้อย เขาก็ยังไม่ทำกับเธอ เธอจึงพาชายหนุ่มคนนี้มาให้เพื่อนๆได้ช่วยสังเกตแต่แล้วเธอก็เป็นฝ่ายจับผิดสังเกตได้คนแรก เมื่อเธอเริ่มแปลกใจว่าทำไมไป้ลุยถึงมีปฏิกิริยากับจางซือ เล่นกับจางซือ และดูเหมือนว่าจะสนใจและหยอกล้อกับจางซือมากกว่าคนอื่น กิริยาแบบนี้เป็นสิ่งที่เธอไม่เคยเจอมาก่อน นี่ก็คือจบเล่มสามแล้วนะคะ เพราะว่าเป็นเรื่องราวของความรักในวัยทำงานที่ต้องต่อสู้เอาตัวรอดนะคะ เราจึงเห็นทั้งความรักและการงานเนี่ยแบ่งออกเป็นอย่างครึ่งๆในเล่มสามนี้นอกจากเห็นถึงความพัฒนาตัวเองของจางซือแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการด้านทำงานที่วาดรูปสวยขึ้น ทำงานมีชั้นเชิงและเทคนิคมากขึ้น เรายังเห็นการพัฒนาทางด้านความคิดของจางซือที่เริ่มเหมือนกู้เซียวมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการไม่นินทาคน เลิกเล่นโซเชียลมีเดีย หรือว่าการพูดการจา เรียกได้ว่าแฟนเป็นยังไงก็เป็นตามแฟนกันเลยทีเดียว อย่างที่บอกอะค่ะ นอกจากความรักแล้ว เรายังเห็นเรื่องการงานด้วย ในเล่มสามเนี้ยบอกเลยว่าได้ความรู้เกี่ยวกับสถาปัตยกรรมมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของสิ่งก่อสร้างที่น่าสนใจในหลายประเทศ หรือแรงบันดาลใจในการก่อสร้างของแต่ละอย่างปมที่ทิ้งท้ายไว้ให้อยากรู้ก็คือปมของป้ายลุยที่ดูแล้วว่าน่าจะมีอะไรมากกว่าแฟนหนุ่มของเพื่อน น่าจะเป็นตัวแปรอะไรสักอย่างในเล่มสี่ หรืออาจจะคิดผิดก็ได้ค่ะ ยังไงแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ และกดติดตามกันในเล่มสี่ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย